สวัสดีค่ะวันนี้เป็นนี่เลยนะคะ ลูกค้าเรื่องค่ะ นี่ค่ะก็ นะคะเลยค่ะเรา เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะให้เจ้า นี่ค่ะ น่ารักมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะไหนเรียบร้อยแล้วก็แพ็กเกจเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็เขียนข้อมูลก่อนนะ ข้อมูลลูกค้านะคะ ข้อมูลลูกค้านะคะแล้วก็ชื่อเราจะ นี่นะคะออเดอร์ของเรา ลูกค้าแบบปูนะคะใช่ผมว่ามีมานานมากว่าอ๋อมีเนี่ยมีบางครั้งที่ลูกค้าผมเป็นบาดูเลย ลูกค้าก็สั่งนะคะใช่แล้วก็สั่งมาใช่ไหมทีนี้ช่วงนี้ขายก็เป็นทาเลแทนเล็กขายก็เป็นบีแทนคือแบบไม่เป็นเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ